สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นพิเศษนะครับที่ทำร่วมกับองค์กร ICERC นะครับโดยความร่วมมือระหว่าง Casio G-Shock กับ ICERC เนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องนะซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็จะครบรอบ สามสิบ ปีของการร่วมมือกันระหว่าง G-Shock แล้วก็ ICERC นะครับโดย ICERC เนี่ยครับย่อมาจาก International Cetacean Education Research Center นะครับหรือศูนย์การศึกษาและวิจัยของสัตว์ประเภทวาฬและก็โลมานานาชาตินะครับซึ่งศูนย์วิจัยนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับดำเนินการวิจัยนะครับแล้วก็อนุรักษ์สัตว์ประเภทวาฬและก็โลมานะครับโดยความร่วมมือระหว่าง G-Shock แล้วก็ ICERC เนี่ยครับเกิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับแล้วก็ได้ออกนาฬิการุ่น ดี ดับเบิลยู หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี ดับเบิลยู ออกมานะซึ่งก็เป็นนาฬิกาตัวแรกนะของความร่วมมือในครั้งนี้นะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับก็เป็นการครบรอบ สามสิบ ปีของการร่วมมือกันนะแล้วก็ได้ออกนาฬิกาออกมา สาม รุ่นนะครับโดยตัวแรกก็จะเป็นรุ่น จี เอ็ม ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์หนึ่ง เค นะครับก็จะเป็นนาฬิกาทรง square นะครับแต่จะมีขนาดที่เล็กลงหน่อยนะตัวที่สองจะเป็นรุ่น จี ดับเบิลยู หกเก้าศูนย์สี่ เค นะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงยอดนิยมของ G-Shock ทรงหนึ่งอะนะครับบางครั้งก็จะเรียกว่าเป็นรุ่นสามตานะแล้วก็ตัวที่สามนะครับก็จะเป็น Casio G-Shock Frogman นะครับรุ่น จี ดับเบิลยู แปดสองศูนย์หนึ่ง เค นะครับทั้งสามเรือนนี้นะครับก็ใช้โทนสีขาวทองนะครับก็จะเป็นสีที่เป็นตัวแทนของช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็เลือกใช้เป็นคู่สีในการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของการร่วมมือกันในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยบนตัวสายของนาฬิกาทั้งสามเรือนนี้นะครับรวมไปถึงตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะมีรูปของวาฬและก็โลมา สามสิบ ชนิดนะครับซึ่งเป็นผลงานของคุณฮิโตมิอาราตะนะครับโดยกรอบและก็สายของนาฬิกาในชุดนี้นะครับก็จะทำมาจาก Bio Based Resin นะซึ่งก็เป็นเรซินที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์นะครับของทาง Casio เนี่ยในปีหลังๆนี้นะครับที่ได้พยายามนำ Bio Based Resin เนี่ยมาใช้กับตัวนาฬิกามากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวบรรจุภัณฑ์ของนาฬิกาในเซตนี้นะครับก็จะเป็นกระดาษรีไซเคิลอะนะครับแล้วก็มีถุงผ้าให้ด้วยนะฮะซึ่งก็สะท้อนถึงความตระหนักในเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมอะนะครับนาฬิกาตัวแรกนะครับคือรุ่น จี เอ็ม ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์หนึ่ง เค นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาทรง square ที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนี้เองนะครับโดยตัว base model เนี่ยมันก็จะมาจากรุ่น จี เอ็ม ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ นั่นแหละนะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยใช้โมดูลเครื่องรหัส สามสี่เก้าสาม นะครับโดยนาฬิการุ่นนี้นะครับได้ออกจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ทำมาเพื่อ collab กับ ICERC ของปีที่แล้วเหมือนกันนะครับนั่นก็คือรุ่น จี เอ็ม ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เค นะงั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เป็นอีกปีนึงนะครับที่นำนาฬิการุ่นนี้นะครับนำมาใช้ในนาฬิการุ่นพิเศษที่ร่วมกับ ICERC ปีนี้ด้วยนะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีระบบทับโซล่านะครับก็คือสามารถจะรับพลังงานแสงนะเพื่อแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับตัวนาฬิกาได้นะครับแล้วก็มีระบบ Multiband หก นะครับสามารถจะรับคลื่นวิทยุนะเพื่อใช้ในการปรับตั้งเวลานะครับตามเวลาอะตอมิกได้นะครับแล้วก็ตัวไฟ backlight เป็น แอล อี ดี นะครับนะเมื่อกดไฟ backlight เนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปโลมานะปรากฏอยู่ที่ฉากด้านหลังนะครับตัวที่สองนะครับคือรุ่น จี ดับเบิลยู หกเก้าศูนย์สี่ เค นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีพื้นฐานมาจากรุ่น จี ดับเบิลยู หกเก้าศูนย์ศูนย์ นั่นแหละนะก็คือรุ่นสามตายอดนิยมนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็น นาฬิกาที่ใช้โมดูลเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ และน่าจะเป็นนาฬิการุ่นแรกนะที่ใช้โมดูลเครื่องรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ นาฬิกาตัวนี้เนี่ยใช้โมดูลเครื่องรหัส สามห้าสี่เจ็ด นะครับ ซึ่งจะต่างกับเครื่องรุ่นเดิมนะครับที่ใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ สามหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ ความแตกต่างเนี่ยมีอยู่จุดเดียวก็คือโมดูลเครื่องตัวใหม่เนี่ยจะใช้ไฟ backlight เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ส่วนโมดูลเครื่องตัวเก่าเนี่ยจะใช้เป็นแบบ อี แอล นะครับ หรือ Electroluminescence ซึ่งเครื่องรุ่นเก่าเนี่ยนะครับก็ใช้งานมานานพอสมควรนะ คือตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะทาง Casio ก็จะเริ่มปรับรุ่น สาม ตาตัวนี้ครับนะตระกูล จี ดับเบิลยู หกเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยมาใช้เป็นโมดูลเครื่องรุ่นใหม่ละ โดยในการรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะที่ใช้โมดูลเครื่องตัวใหม่ รุ่นนี้ก็มีฟังก์ชันเหมือนกับเครื่องรุ่นเก่าอ่ะนะครับ ก็คือมีระบบทับโซล่านะครับ มี Multiband หก นะครับ แล้วก็เมื่อกดไฟ backlight ที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยก็จะปรากฏรูปวาฬขึ้นมานะครับสำหรับนาฬิการุ่นสุดท้ายในคอลเลคชันพิเศษนี้นะครับก็คือ Frogman นะครับรุ่น จี ดับเบิลยู แปดสองศูนย์หนึ่ง เค นะครับนาฬิกาตัวนี้ก็ใช้ base model มาจาก จี ดับเบิลยู แปดสองศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งก็เป็นนาฬิการุ่นใหม่เหมือนกันนะที่เพิ่งออกวางขายไม่นานนี้เองนะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ สามห้าสองหนึ่ง ฝาหลังเป็นแบบ screw back นะครับเป็นไทเทเนียมแล้วก็มีการเคลือบผิวสีทองนะฮะมีระบบทับโซล่านะครับกันน้ำลึกได้ สองร้อย เมตรนะตามมาตรฐานของ Frogman เลยนะครับก็คือผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับที่หน้าจอแสดงระดับน้ำขึ้นน้ำลงนะครับแล้วก็แสดง Moon Phase ด้วยนะ Frogman ตัวนี้นะครับก็มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะแล้วก็เบากว่า Frogman ในหลายๆรุ่นนะครับโดยมีน้ำหนักประมาณ แปดสิบสี่ กรัมเท่านั้นเองนะครับเออนาฬิการุ่น จี ดับเบิลยู แปดสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยออกวางขายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยรูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปทรงที่นำเอาดีไซน์ของนาฬิกา Frogman ในอดีตนะซึ่งเป็น Frogman Gen ที่สองอ่ะนะครับคือรุ่น ดี ดับเบิลยู แปดสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยกลับมาทำใหม่ ด้วยเหตุที่ว่า Frogman Gen สอง เนี่ยที่ออกขายในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยถือว่าเป็น Frogman รุ่นหนึ่งนะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับทำให้ทาง G-Shock เนี่ยนำดีไซน์ของ Frogman Gen ที่สองเนี่ยกลับมาคืนชีพใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนรหัสรุ่นเป็น จี ดับเบิลยู แปดสองศูนย์ศูนย์ นะครับโดยนาฬิกา Frogman ที่ปรับปรุงมาใหม่เรือนแรกก็จะเป็นรุ่น จี ดับเบิลยู แปดสองสามศูนย์ บี นะซึ่งจะเป็นรุ่นที่ออกวางขายในโอกาสฉลองครบรอบ สามสิบ ปี Frogman นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ทาง Casio ก็ได้เลือก Frogman รุ่นนี้นะครับมาทำเป็นคอลเลคชันพิเศษนะกับ ICERC นะครับและเมื่อกดไฟ backlight นะครับก็จะเป็นรูปวาฬนะก็จะสังเกตได้ว่านาฬิกา Casio ในรุ่นใหม่ๆนี้นะครับก็ปรับมาใช้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี หมดแล้วนะครับก็เพื่อให้มีความประหยัดพลังงานมากขึ้นนะแล้วก็มีอายุการใช้งานของไฟ backlight ที่นานขึ้นนะเมื่อเทียบกับระบบ อี แอล แบบเดิมนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นพิเศษนะครับที่ทำร่วมกับองค์กร ICERC นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ดีนะแล้วก็นาฬิกาชุดนี้เนี่ยก็จะมีแผนที่จะออกวางขายในญี่ปุ่นนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ